ในตอนนั้น Bojan Krkic กระหน่ำประตูให้กับทีมเยาวชนของ Barcelona ไปมากกว่า เก้าร้อย ประตู จนถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้สืบทอดตำนานนักเตะ ที่ได้รับการยกย่องว่าอาจจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลก็ได้ ตอนอายุ สิบห้า ปี เขาคือดาวซัลโวของทีมชาติสเปนรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปี และโบยานก็เป็นกำลังหลักที่พาทีมชาติสเปนชุด ยู สิบเจ็ด คว้าแชมป์ทวีปยุโรปในปี สองพันเจ็ด ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้น เขารับตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย โบยานเริ่มลงเล่นให้กับ Barcelona ชุดใหญ่ ในขณะที่อายุได้เพียงแค่ สิบเจ็ด ปี สิบเก้า วัน ทำลายสถิติของลีโอเนล เมสซี่ ซึ่งเขายิงไปทั้งหมด สิบ ประตูในฤดูกาลแรก ซึ่งนั่นย่อมตามมาด้วยถ้อยคำยกย่องชื่นชมมากมาย แต่ในฤดูกาลต่อมา โบยานกลับประสบปัญหาในเรื่องสภาพจิตใจอย่างหนัก การที่นักเตะอายุน้อย ซึ่งถูกตั้งความหวังจากผู้คนมากมายรอบข้าง ทั้งในและนอกสโมสร มันเกินที่จิตใจของเขาจะแบกรับไหว พร้อมกับฟอร์มการเล่นที่เคยสดใส ก็ค่อยๆดับมืดลง ทีมชาติสเปนต้องการเรียกตัวโบยาน ติดทีมไปลุยศึกยูโร สองพันแปด แต่เจ้าตัวกล่าวปฏิเสธ เพราะสภาพจิตใจของเขาไม่พร้อม ปัญหานี้เองที่ส่งผลให้ผลงานของเขากับ Barcelona ก็ดรอปลงอย่างน่าใจหาย เขายิงได้เพียงแค่ สอง ประตู ในศึกลาลิก้า ฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า ซึ่งอีก สอง ฤดูกาลต่อมา โบยานก็มักจะออกสตาร์ทที่มานั่งข้างสนามเป็นส่วนใหญ่ จนถึงปี สองพันสิบเอ็ด เขาก็ถูกปล่อยตัวให้กับ Roma แต่อยู่กับ Roma ได้เพียงฤดูกาลเดียว เขาก็ถูกส่งต่อให้ AC Milan ยืมตัว และก็ยังคงไม่ได้รับการต่อสัญญาเมื่อจบฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม จนต้องกลับมาอยู่กับบาร์ซ่าเช่นเดิม จากนั้นก็เป็น Ajax ที่ยืมตัวเขาไปใช้งานอีกหนึ่งฤดูกาล ถึงแม้ปีนั้น Ajax จะเป็นแชมป์ลีก แต่โบยานเองก็ยิงให้กับทีมไปได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น สุดท้ายเขาก็ย้ายออกจาก Barcelona อย่างถาวร เพื่อมาเล่นให้กับ Stoke City ในปี สองพันสิบสี่ ห้า ฤดูกาลที่สโต๊ก โบยานลงสนามทั้งหมด แปดสิบห้า เกม และยิงได้เพียงแค่ สิบหก ประตู เขาถูกส่งตัวให้ไมนซ์ตามด้วยอาราเบสยืมตัว ก่อนจะย้ายไปเล่นกับมอนทรีออลอิมแพคแต่ทีมไม่ต่อสัญญา ทำให้เขากลายเป็นนักเตะไร้สังกัดอยู่พักใหญ่ และในปัจจุบัน โบยานกำลังเล่นให้กับสโมสร Vissel Kobe ในศึกเจลีกญี่ปุ่น ถึงแม้วันนี้โบยานจะไม่ได้เป็นผู้สืบทอดตำนานนักเตะ อย่างที่เคยได้รับการยกย่อง แต่เขาก็ภูมิใจกับเส้นทางที่เขาเลือกเดิน มันเป็นชีวิตที่เบาสบายกว่าการต้องแบกรับความกดดันจากถ้อยคำของผู้คนไว้มากมายนัก